นะสวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกมาเลย มาคำเอามันหนึ่งก่อนทุกคน สมัย ว้าว โอ้ เนี่ย อันเนี้ยมันแข็งอะไรเงี้ยหนูอ่ะมันจะกระจี้อ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าค่ะ
เอามาแล้วทุกคน นี่ผมสู้ได้อยู่ละมั้ง
ตั้ง
ว้าว นี่เนี่ยเอา sniper มาก่อนเลย
มึงทำอะไรอยู่อะตั้ง
ถ่ายคลิปอยู่ snipe ไม่ใช่ snipe นี่ว่ะ ยิงก่อนหนึ่งนะ มาเลย ไม่โดน เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย อะ เนื่องจากมันต้องใช้ shotgun โคตรเร็วโคตรเร็ว โดนโดนโดน สวย แล้วมันต้องใช้ shotgun เว้ย โตโตวาโกเชเปียสมิดา ยิงหนึ่ง ว้าวว้าวว้าว ชัดชัดชัด ยิงสองนัด เฮ้ย ทำลาย ไอ้คนน่ะมันยิงสามนัดตายเว้ย มาเลย แล้วรอบนี้มันจะตัดสุ่มบ้างดีกว่า นั่นไง ไปไหน ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยมันใช้เลื่อย ก็ว่าอยู่ทำไมแม่งเจ็บจังวะ ขอซุ่มหน่อย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตายได้ไงวะ ยิง ยิงมัน เฮ้ย ได้นะ อย่าให้ต้องใช้บาสุก้า พูดดีๆไม่ฟังไม่พูดดีๆให้ฟังไม่ฟัง พูดดีๆให้ฟังไม่ฟัง มานี่ ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย คิดได้ไง เฮ้ย ใครชนะวะเฮ้ยผมชนะ พวกเราลองใช้เลื่อยกันมั่ง ยิงโดนยิงโดนยิงโดน จะใช้เลื่อยอ่ะจะใช้เลื่อยอ่ะ โอ้ นี่ ที เฮ้ย ตื้อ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  เนี่ยเขาเนี่ยเอา1-1เหมือนเดิมชอบ1-1ว้าว เฮ้ยก็เท่ เจงนะประชนนะเรื่องนะประชา นานาประชองไป ใช่ปะอันเนี้ยปฏิเสธ สมัย มอง นี่ นี่นี่นี่ อะ โอ้19 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค เฮ้ยอันนี้ ประมาณหนึ่ง ใช่ไหม ประมาณหนึ่ง อันนี้ต้องใช้อันเนี้ย มันกากมาก กากติดไป โป่ ไทย